ผมเปิดปล่อยนั้นเป็นคอนเทนต์แรกให้แบบไม่รู้ว่า เราไปเที่ยวกันใช่ไหมแล้วแบบผมเป็นคนปล่อยคนแรกแต่คอนเทนต์ที่ปล่อยไม่ใช่คลิปนั้น คอนเทนต์ที่ปล่อยคือรูปที่เราไปถ่ายด้วยกัน เราถ่ายรูปเราลงรูปก่อนถ้านับเวลาหลักฐานนะครับผม ตาม evidence แล้วเนี่ยแบบตามออเดอร์เนี่ยครับผมเราไปถ่ายรูปที่ริม lake ก่อน
มาเป็นกำลังใจให้นะครับเลิฟหนูนะครับถึงจะไม่มีเวลาดูแต่มีใจนะครับ
ถูกไหม
หนูร้องแซวพี่เมื่อวานยัง
รูปนี้ผมแปะหลักฐาน ถูกปะ เนี่ยรูปเนี้ย คือยังไปถ่ายริม lake ด้วยกันเลยอ่ะ
แม่ต้องขายบ้านหรือไตครับ
เออแต่อย่าไปรื้อฟื้นเลยนะครับผมผิดผมยอมแพ้ประเด็นมันไม่ใช่ตรงนั้นนะครับผมเข้าใจแล้วข่าวนี้รู้กันแค่นี้อย่าแพร่พรายออกไป นะครับอย่าแพร่พรายออกไปเดี๋ยว มุจะแบบมุจะระเบิด ผมไม่อยากแบบจบแล้วนะ 99ผ่านไปแล้วไม่ใช่วันง้อแห่งชาติแล้ว
น้ำหอมฝังเพชรหล่อลูก
นะ พอเถอะครับ
ขอเพลงบวก